เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม ACE Online นะครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่สงครามยานแม่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะทำหน้าที่บรรยาย gameplay นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นเกมนี้และอาจจะไม่ได้เข้าใจนะครับก็จะพยายามอธิบายนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในวิดีโอนะครับ มาเริ่มเข้าใจกับสิ่งง่ายๆก่อนนะครับสงครามนะครับเรามีหน้าที่ทำลายเสาตรงกลางนะครับและตัวแดงๆรอบๆนั้นคือศัตรูของเรานะครับยานบินที่เราเล่นอยู่นะครับเป็นชนิดบีเกียร์เป็นยานทิ้งระเบิดนะครับเราก็จะมีหน้าที่ทิ้งระเบิดใส่รถถังเรานี้นะครับนี่เรียกรถถังเลยนะครับเพื่อความเข้าใจง่ายที่สุดสำหรับคนที่ไม่รู้จักเกมนี้นะครับซึ่งก็ไม่ใช่ว่าเขาจะให้เราทิ้งระเบิดใส่เขาฟรีๆเขาก็ใช้ปืนกลยิงสวนเรามาเหมือนกันนะครับที่ขึ้นสุดๆๆนั้นคือ damage นะฮะจังหวะนี้นะครับเราก็ล็อกเป้าเขานะครับและบินลงไปโฉบเปิด skill ทิ้งระเบิดใส่เขานะครับแต่ก็ยังไม่ตายนะครับเราจึงบินวนกลับไปอีกรอบหนึ่งเพื่อจะทิ้งระเบิดใส่เขา ตู้มนะครับเรียบร้อยนะครับไฟไหม้ระเบิดไปแล้วนะครับเรายังมีอีกหลายตัวที่เราจะต้องมีหน้าที่ทิ้งระเบิดใส่เขานะครับตู้มนะครับ damage เข้า500นะครับตัวนี้เราน่าจะต้องทิ้งระเบิดหลายรอบมากครั้งที่2เขาเริ่มหนีนะฮะครั้งที่3ที่เขาหนีแบบนี้นะครับเขาพยายามไปพึ่งโล่สีฟ้านะครับโล่สีฟ้าเนี่ยจะกันระเบิดได้นะครับเราพยายามทิ้งต่อไปนะครับโอ้โหหลายครั้งมากเราต้องบินวนไปทิ้งนะครับ เราเปลี่ยนเป้าหมายก่อนนะครับเพราะว่าเขายังไม่ตายอ่ะหนีก่อนฮะ หนีก่อนหนีก่อนเพราะเยอะเกินไปนะครับ เราโดนห้ามชิวด้วยนะครับจังหวะนี้ต้องหนีไปจุดอื่นก่อนนะครับห้ามชิวก็คือเราห้ามฟื้นฟูเกาะนั่นเองนะครับเราอาจจะตายได้ต้องหนีก่อนเมื่อ debuff ห้ามชิวที่รถถังเขาใส่ skill ใส่เราหมดเนี่ยนะครับเราก็กลับมาซ่าได้นะครับโชว์ไปยิงเสานิดนึงนะครับแล้วก็หา เอเกียร์ตัวสีแดงๆแบบนี้บึ้มเข้าไปนะครับอ๋อ เราต้องวนกันไป bomb เขานะครับแต่พอปรากฏว่าเขาเปิดโล่ครับเราต้องเปลี่ยนเป้าหมายตูมเรียบร้อยฮะตัวที่เราทิ้งไปเมื่อกี้เราได้ด้วยนะครับเหมือนจะไปเก็บเศษคนอื่นที่เขาทิ้ง bomb ไว้แวะยิงเสาสักหน่อยนะครับจากนั้นต้องบินขึ้นข้างบนนะครับเพื่อหลบเลี่ยงการโดนยิงจากรถถังนะครับ เราต้องบินวนแบบนี้นะครับแล้วก็วนไปทิ้งเสาทีนึงนี่นะครับแล้วก็บินวนกลับไปหาสักคำหนึ่งสักลำหนึ่งลำนี้นะครับจะได้ไหม ตูมสักทีนึงครับเรียบร้อยฮะรถถังระเบิดไปแล้วนะครับเมื่อกี้เราได้นะครับตัวนี้ที่เราเคยทิ้งไว้นะครับเขาโดนไปทีนึงแล้วเขาไฟไหม้ฮะเขาเริ่มหนีฮะเราต้องบินไปเก็บ ซากเขาเรียบร้อยฮะ สวยงามนะครับตัวนี้เราต้องพยายามบินวนนะครับตีวงกลับมาฮะแล้วก็ทิ้งระเบิดตูมโอ้โห damage เข้า500นะครับซึ่งเราต้องบินวนหลายรอบแน่นอนนะครับครั้งที่1นะ ตูมครั้งที่2ฮะซึ่งสายหลบหลีกอย่างเราเนี่ยนะครับเรานะครับจะต้อง bomb หลายครั้งมากๆเนื่องจาก damage เราน้อยมาก3นะครับ4ครั้งเลยเมื่อกี้นี้ไม่ใช่3นะครับ bomb ถึง4ครั้งเลยครับถึงจะสามารถฆ่าเขาได้นี่ภารกิจสมรภูมิแคนยอนเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจึงถูกดึงตัวนะครับไปที่สมรภูมิเมโลดี้นะครับเพื่อจะยิงเสาแบบเดียวกันเลยนะครับที่นี่นะครับจะเป็นสมรภูมิเปิดกว้างนะครับไม่ใช่ในโดมเหมือนที่แคนยอนนะครับดังนั้นเอเกียร์ซัดเราได้เต็มที่เราไม่มีที่หลบเลยนะครับแล้วก็ต้องทำการบินวนเข้าและออกเข้าและออกอย่างสม่ำเสมอนะฮะมาดูกันว่าจะมีอะไรที่ น่าตื่นเต้นมากนะครับเราเล็งนะครับรถถังเหมือนเดิมแล้วเราก็บิน bomb เขาไปทีนึงนะครับเราก็ต้องพยายาม bomb เขาอีกทีนึงโอ้โหเรียบร้อยเราได้ด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้เสี้ยววินะครับที่เรา bomb เขานะครับเกือบไม่ได้ ปึ้มไปอีกทีนึงได้ไหม จังหวะนี้ ไม่ได้ฮะเราชนพื้นไปทิ้งด้วยเราต้องบินวนออกมาเพื่อรีเกาะของเราก่อนนะครับแล้วก็พยายามบินวนกลับไปเพื่อจะทิ้ง bomb นะครับแต่ทิ้ง bomb เนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ทุกตัวที่เราจะทำให้เขาตายได้นะครับเพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องทิ้ง bomb เขาหลายรอบมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยเรานะครับต้องบินเข้าเราออกเพราะไม่งั้นเราจะตายนะครับเราก็ต้องบินวนเข้าไปใหม่นะครับเพื่อจะหาเหยื่อนะครับสักตัวหนึ่งนะครับโหเยอะมากเลยนะครับบอกเลยว่า ฝั่งเขาเนี่ยนะครับมีเอเกียเยอะมากนะครับเอเกียคือรถถังนะผมลืมบอกไปนะครับก็ตัวนี้นะครับเล็งเหมือนเดิมนะครับ bomb ไปหนึ่งทีเราจะต้องเก็บเขาอีกหนึ่งทีได้ไหมได้ด้วยครับแต่กระแทกพื้นไปหนึ่งทีไม่เป็นไรนะครับเก็บเขาได้เหมือนกันนะครับตอนนี้เราต้องบินวนอ้อมออกมานะครับจังหวะนี้นะครับเราจะบินวนเข้าไปโดยการเปิดแคปซูลเขียวนะครับจังหวะนี้เราจะเป็นโค้ดอมตะนะครับแคปซูลเขียวคือ buff พิเศษครับดูสังเกตดีๆเขายิงเราไม่เข้าเลยเพราะว่าเราเปิดแคปซูลเขียวอยู่นะครับดูสิเราแบบโคตรอมตะนะครับฆ่าเขาได้ตัวหนึ่งครับเนี่ยถึงขนาดเปิดนี้เข้ามานะครับเขาฆ่าเราไม่ได้เราก็ฆ่าเขาไม่ได้เหมือนกันนะครับเนื่องจากเขาเยอะมากเราทิ้ง bomb ลงไปนี่บางทีโดน2-3ตัวเขาจะแชร์ damage กันนะครับเนี่ยพยายาม bomb มากนะครับแต่ว่าโอ้โหแบบตายยากมากเปิดดงเปิดโดมกันโอ้โหสนุกสนานนะครับจังหวะนี้ก็ต้องแบบว่า buff หมดก็ต้องรีบแบบวนออกมานะครับเหมือนเดิมนะครับจะไปซ่าเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเดี๋ยวตายนะครับนี่ก็พยายามทิ้งระเบิดใส่เขานะเขาก็พยายามหนีนะพยายามหนีนะครับเราก็บินวนอ้อมออกมาเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับไปดูที่สมรภูมิลิขิตกันบ้างนะครับก็ มีตัวมาดักเราเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้เราได้พังเสาไปแล้วนะครับหลายเสานะครับเราต้องย้อนกลับไปเสาที่แคนยอนเพื่อที่จะเอาแต้มเลยครับแต่ก่อนที่จะผ่านไปเสาเดิมเนี่ยเราต้องผ่านวาร์ปพวกนี้ก่อนเราจึงโดนดักนะผมก็มีหน้าที่บอมรถถังเหมือนเดิมแต่ก็โดนระบับแล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับและหลังจากตรงนี้นะครับก็ต้องปล่อยจอยทิ้งเพราะว่าลูกร้องนะครับลูกร้องก็เลยต้องวางเมาส์มาเลิกเล่นไปก่อนนะครับก็มีให้ดูประมาณนี้นะใครที่ชื่นชอบเกมนี้ที่อาจจะดูเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเนี่ยนะครับหวังว่าจะสนุกกับคำบรรยายแล้วก็จะพอเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในวิดีโอบ้างนะครับวันนี้ผมต้องแค่ขอตัวลาไปแล้วนะครับกับสวัสดีครับ